สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบพาพี่น้องมา เลาะภูผาตากเสือเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้ก็แห้งแห้งคือเก่าละพี่น้อง มาลุ้นนำสาวกบได้จ้า ว่าสิได้เห็ดหรือบ่ได้เมื่อนี้ พี่น้องจ้า ดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดก่ออ้าว มาแล้วจ้าพี่น้อง สองดอก หลังจากที่บ่ได้มาเด้อค่ะ มื้อวานกับมื้อก่อนนี่ เห็ดระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง เบิ่งหนาแล้วเด้อจ้ะนี่ แตกได้แตกดี บ่แม่นยามหนาวเจ้าคือแตกแท้เนาะ อันนี้เห็ดระโงกขาวจ้าพี่น้อง ระโงกขาวค่ะ บานเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นาแลค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกแตกๆ คือเก่าล่ะจ้า เห็ดเผิ้งข้าวจี่ค่ะพี่น้อง เฒ่าแด่แล้ว แต่ว่าก็แข็งดีอยู่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า อยู่ใกล้ๆ กัน จ้า นาแลค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจี่ค่ะพี่น้อง บ่ทันเฒ่าปานใดดอก กำลังพอกิน แกงยำกรุบกรุบกรุบแซ่บค่ะพี่น้อง จ้า นี่ละ เห็ดระโงกจ้า เห็ดระโงก โงกบาดแล้วยาย มันย่างมานี่แหละ แต่ว่ามันใบตองบังมันดอกน้อยๆ นึงเนี่ย
เออ เออ เคลียร์หามันเคลียร์หา
เห็ดหน้าเขียวคือดอกน้อยทำไมนี่ หน้าเขียวได้อพี่น้อง หน้าเขียวดอกนี้งามอยู่จ้ะ บ่เขียวหลายคือจังอันอยู่ทางอุบลเด้อค่ะเด้อ งามอยู่ แม่น หน้าแลจ้าพี่น้อง สองดอกจ้า ลุ้นนำสาวกบเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้กินบ่มื้อนี้เฮา เบิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งจ้า เห็ดเผิ้งลี่ดีบ่ เห็ดเผิ้งไข่ จ้า จากเฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ย เจ็บหัวมือแท้บัด เห็ดระโงกเหลืองน้อยๆ แห้งๆ แกงแดง แห้งๆ แกงแดงพี่น้อง นี่จ้ะ สองดอก เว้ย เนี่ยไปใส่ละ
คันมันน้ำฝนบ่ได้มันดอก
แม่น น้อยละ ขาวดินจ้ามัน โดนๆ ค่อยพ้อเทื่อนึงเด้อพี่น้องมื้อนี้ เรื่องดอกนี้บ่ทันได้ขึ้นจากขี้ดินอยู่จ้ะ แต่ก็ไปทางสีเทาแล้ว เห็ดก่อขาว เอ้ย เห็ดขาวดินพี่น้องเอ้ย ลูกเห็ดก็เอาติเอา พี่น้องมันเห็ดเผิ้งดอกนี่ ดีอยู่ในไรจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกบักเอฟเลย นาแหละ สวยงามจ้า นาแหละจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดจ้า หัวกะพ้อดอกแรกมื้อนี้ หมู่เพิ่นได้เห็ดระโงกหลายแล้วเด้อจ้า แต่ว่าสาวกบบ่ได้เนาะ ได้หน่อยๆ ได้ดอกสองดอก นาแลจ้า กำลังดอกเป็นตาฮัก กำลังแกงแซ่บเด้อค่ะ ซ้ำนี่ ดอกละคำพอดี โอ้ย มีแต่ตายเบื่อพี่น้องเอ้ย ตายเบื่อ ตายเบื่อ มีแต่ตายเบื่อ เห็ดระโงกจ้า เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกแดงเนาะ เพิ่นเอิ้น มันออกแดงได้จ้ะนี่ ป่านี่ออกเป็นสีแดงๆ จักหน่อย เห็ดสาวกบเป็นเห็ดเทื่อละดอกเด้อพี่น้อง บ่มีหมู่มีพวก พ้อหม่องใดก็ดอกหนึ่งหรือสองดอกเท่านั้น นี่จ้า เออ หม่องนี้ทรงมีหมู่อยู่ เห็ดนาแหล่กำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะ ดอกน้อยๆ เด้อค่ะ เห็ดขาวดินนะคะพี่น้อง จ้า เห็ดหน้าแหล่ดอกกำลังเป็นตาฮักค่ะ กำลังแกงแซ่บเนาะค่ะ ซ้ำนี่ หน้าแหล่อีกแล้วค่ะ จ้า ดอกสวยๆ เลยค่ะ มาได้จ้า เก็บเห็ดนำสาวกบพี่น้อง ดอกกำลังเป็นตาฮักเป็นจุ่มๆ อยู่จ้ะ กิโลละดอกค่ะพี่น้องค่ะ น่าสงสารเด้อวะพี่น้องเอ้ย กิโลละดอก กิโลละดอก นี่เด้อจ้าเห็ด หัวกระไดซ้ำนี่ค่ะ พี่น้อง หงายท้องปะงาง อ้าว เขาถ่ายเขาก็เฮ็ดจังซี่ตัวคุณน้องค่ะ จะเฮ็ดจังได๋
เซลฟี่ก่อนบาดนี่ แล้วพ่อมันโดน เห็นวิธีการมันแล้วบาดนี่
เขาก็เฮ็ดแบบนี้ตัว คุณน้องนนท์จ๋า จ้า เห็ดกอ เห็ดกอเหลืองหรือว่าเห็ดกออ่าวได้อจ้า สะอีกแล้วพี่น้อง ถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็นได้อจ้า มันใบตองมันหนา เรื่องใบไม้แล้วค่ะได้อพี่น้อง ใบไม้หนาขนาด อันนี้ยอดส้มโมงแล้วค่ะ ยอดส้มโมงไปใส่แกง ไปใส่แกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ ออกรสเปรี้ยวได้จ้ะนี่เด้อ รสเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวคล้ายๆ กันกับผักติ้วแล้วจ้ะ ผักโมงกำลังงามจ้ะนี่ ส้มโมงค่ะ ส้มโมง กินกับอันแหนมเนืองก็ได้นะคะเด้อนี่ กินกับอันแหนมเนืองอันแม่ วิธีแหนมเนืองเห็นบ่ เห็ดหน้าแหล่จ้าพี่น้อง แต่ว่าซั่วสิหาเห็นเด้อค่ะ ซั่วสิหาเห็นเด้อพี่น้องเด้อ ยังกินเมื่อยเอแหละ อุ้ยตายลง เบิ่งเด้อค่ะ ส้มโมง ก็จ้าพี่น้อง กำลังงามค่ะดอกนี้ จ้าเบิ่งดอกนี้ได้อจ้าพี่น้อง แบนแต๊ะแตะ จักไผเหยียบ แบนได้แบนดี เห็ดระโงกก็ค่ะพี่น้อง สามดอกจ้า สามดอก สามดอกค่ะพี่น้อง มีดอยู่ไสน้อบาด อันนี้บ่งามปานนั้นดอก นี่จ้า เห็ดกอขาวหรือว่าเห็ดน้ำแป้ง ข้าวแป้ง นี่จ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะทีนี้ บ่ได้ยินเสียงเขาไหม เดี๋ยวเห็นแดงๆ อยู่กลางๆ เห็ดกอแดงได้พี่น้อง อุ้ย ไป บ่ได้ มีดก่อน จ้ะ เห็ดกอได้อค่ะ กอแดง นาแลจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงจ้ะพี่น้อง แดงน้ำหมากค่ะ พี่น้อง ระโงกเหลืองจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งค่ะนี่ น้อยอีหลีเท่าลูกแก้วละนี่ นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ ได้สี่ดอกค่ะ ได้สี่ดอก ไปอยู่ใกล้ๆ รถแหม จ้า เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้ง หันแม่นสาวนุ่นก็สิว่าเห็ดเผิ้งหวานล่ะเด้อจ้านี่ แต่ว่าสาวกบยันแม่นว่าเห็ดเผิ้งขมบ่ หวานให้ขมบ่พี่น้อง เอาคือเก่าล่ะจ้า เห็ดดินดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เด้นอน้องเอ้ย น้ำหมากจนเหี่ยวแห้งเบิดพี่น้อง เห็ดเผิ้งจ้า เห็ดเผิ้งข้าวจี่จ้า ผึ้งข้าวจี่ เออ งามอยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งดำดอกนี่แตกละแหงเบิดพี่น้องเอ้ย จ้ะ เห็ดเผิ้งดำ เฒ่ากะเฒ่า แต่ว่าก็ยังแข็งๆ อยู่ นี่จ้า ดอกหนึ่ง เห็ดเพิงดอกนี้ด้วยจ้าพี่น้อง เห็ดเพิงดำค่ะ อยู่ใต้ใบตองมันเลยเป็นสีนี่เนาะจ้ะ เห็ดระโงกจ้ะ เห็ดระโงก เห็ดระโงกเฒ่าเก็บเหี่ยว ส้ม เห็ดหาดสีส้มพี่น้องเอ้ย ถืกสะตากับสาวกบดีหลาย <laughs> พี่น้อง
เอาถ่ายถ่าย
ย่างอ้อมทีปอ้อมแดน มันก็มาอยู่ละข้างรถนี่เด้อนี่ <laughs> เฒ่าแล้ว ใกล้สิมรณะแล้ว
เขาพยายาม
พี่น้องถอนเห็ดใส่กันก่อนเด้อจ้ะ สองคนกับบ่าวจิมเด้อค่ะนี่ สองคน เดี๋ยวนี้บ่าวจิมบ่ทันได้ออกมาเด้อค่ะ เสียงน้องบนหัวเด้อ หัวได้หัวดี โน่นตกลงหันเด้อโน่นเด้อ เห็ดแห้งแล้งได้ส่ำนี้ก็ว่าดีแล้วนะคะพี่น้อง แห้งแล้งคักหลาย เสียงน้องบนหัวดู อีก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 อยู่ในป่าพุ่น นี่ค่ะ ผลงานสาวกบมัน สองคนกับบ่าวจิมแล้วจ้ะ บ่แม่นผู้เดียว นี่จ้า เห็ดสาวกบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วค่ะมื้อนี้ ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามากดติดตามสาวกบเนาะจ้าเนาะ ถ้าสาวกบมีคลิปใหม่ๆดีๆก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ